เงือบมีคนเงือบคอยดูคอยดูนี่แหละเดี๋ยวก็ต้องคอยดูแล้วพี่เหมือนกับว่าฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะว่างๆเชิญมาเที่ยวสภาทนายความด้วยกันว้าวหนูไม่เคยเป็นนะไม่เคยไปนะเห็นเขาขนกันมาเยอะเราต้องขนมาเยอะกว่าเขาไปได้เหรอคะหนูเป็นประชาชนไปได้นะไปกับประหยัดเหรอคะวันแล้วค่อยว่ากันค่ะมันยังไม่มีวันที่เนาะ ทีนี้เหมือนกับว่าพี่ทนายคะวันที่25น่ะ วันที่25เห็นว่าไอ้กุมารละแคะกุมารละแคะไปกาฬสินธุ์กุมารละโขงไปที่ไหนคะกุมารละโขงไปกับพี่โจใช่ไหมคะกุมารละโขงไปกับพี่โจกุมารละแคะไปกาฬสินธุ์แล้ววันที่26จะมาทันเหรอคะพี่ทนายวันที่26จะมาดูใจพ่อทันเหรอ กุมารละโขงกุมารละแคะ เนี่ยนะตัวดึงดูดทุกขลาภให้พ่อเขานะ ใช่ไหมพี่วินนี่ <laughs> มีกุมารละโขงแล้วก็กุมารละแคะกุมารละโขงคือโตแต่ตัวนะกุมารละแคะก็คือสมองนี่คิดไปกว้างคิดไปไกลมากแต่ว่าตัวไม่โตอันนี้นมไม่พอกินค่ะที่ตัวไม่โตเพราะว่านมไม่พอกินนะแม่ชิงกั้นใจตายก่อนก็เลยไม่โต <laughs> เลี้ยงไม่ไหว <laughs> ผู้ให้กำเนิดชิงกั้นใจตายก่อนไอ้นี่นะมันไม่ได้ออกมันไม่ได้ผ่านช่องคลอดผู้หญิงออกมานะไอ้สองตัวนี้นะไม่ได้ผ่านช่องคลอดผู้หญิงออกมามันผ่านนู่นรูทวารใหญ่รูทวารหนัก <laughs> เป็นกุมารไงคะเป็นกุมารกุมารเรียกทุกขลาภให้พ่อนะ น้องแซนสวัสดีค่ะเป็นกุมารเรียกทุกขลาภให้พ่อ พอถึงวันที่25 26นี่ก็พ่อพ่อมาแล้วมาแล้วมีแต่คนในเครื่องแบบมาดูแลพ่อนะ <laughs> วันที่25นี่กุมารละโขงนู่นไปกรุงเทพนะกุมารละแคะนี่มาอีสานค่ะกุมารละแคะมาแสดงอยู่ที่อีสาน <laughs> วันที่26จะมาให้ทันนะมาให้ทันนะกุมารละโขงมาให้ทัน25เนี่ย25นี่ ไปศาลใช่ไหม25ไปศาล <laughs> โถพี่พีเอสรู้แล้วความลับแตกกันไว้ก่อนพอกินไม่หมดก็แจกไม่ใช่กินไม่หมดหรอกคนเรามันต้องแบ่งปันนะ ไอ้ดิ่งเนี่ยเอาแก้วน้ำอันนี้มาตั้งที่โต๊ะแม่แล้วมันตัวเรียกทรัพย์เรียก ไปศาลนู้นพวกกุมารนี่มันจะไปตามสถานที่ที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้แหละค่ะฮะงานนี้คนที่เป็นเจ้าของที่อาจต้องเสียเงินหลายแสนเกี่ยวกับตอหม้อย่อยสลาย ถ้าเป็นตอหม้อนะพี่ทนายบ้านหนูกำจัดไม่ยากเลยค่ะถ้ามันไม่ย่อยสลายหรือว่าถ้ามันช้าถ้ามันนานตอหม้อก็คือตอไม้ถ้าเป็นบ้านหนูนะตอหม้อเป็นตอไม้แล้วเอาหม้อไปตั้งค่ะพี่ ก่อไฟใส่เลยแต่ว่าตอหม้อปูนนี่หนูไม่เคยเห็นเขาก็จะเห็นคราวนี้แหละว่ามันสลายได้ไหม ตอหม้อบ้านหนูนี่ดังไฟแล้วเอาหม้อไปตั้งเด้ แกงหน่อไม้แล้วค่ะเดี๋ยวมันก็หายไป พี่แนนสวัสดีค่ะแต่ตอหม้อปูนนี่หนูก็อยากรู้ว่ามันจะย่อยสลายไหมมันต้องเอาออกแบบไหนนะฝังลึกขนาดนี้มันจะยากเหมือนขุดหน่อไม้ไหมนะพี่ทนาย จะยากเหมือนขุดหน่อไม้ไผ่ไหมนะไม่เคยเห็นเวลาเขาลื้อนี่น่าดูอยู่ พี่อัญชนาสวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้ให้พวกเราได้ยิ้มบ้างเถอะนะให้พวกเราได้ยิ้มบ้างเถอะยิ้มเบาๆก็ได้ ไม่เน้นอาฆาตเน้นพลาดแล้วหัวเราะ <laughs> พี่ดีดีสวัสดีค่ะหนูยังไม่ส่งให้เด้อยังไม่ส่งของให้นะพรุ่งนี้ถึงส่งนะคะของที่ไปส่งวันนี้พรุ่งนี้เขาก็ถึงทีให้นะมาดามสวัสดีค่ะใช่ไหมคะมาดาม ใครนะมาดามใครมีหมายจับคะมีคนมีหมายจับด้วยเหรอใช่เหรอใครจะไปอยากจับนะพวกนี้กินจุจะตายกินข้าวทีเป็นกะละมังกะละมัง เห็นไหมพอเราแตะนิดแตะหน่อยนะ วุ่นวายกันไม่หยุดฟ้องกันไปฟ้องกันมาเฮ้ยยังนี่เพิ่งเริ่มต้นเองเรานี่นะแค่ปัดป้องปัดป้องมาตลอดนะเราแค่ปัดป้องมาตลอดเรายังไม่ได้สู้เรายังไม่ได้ตอบโต้เลย แล้วมาพิมพ์ว่าฟ้องกันไปฟ้องกันมาวุ่นวายไม่หยุดวุ่นวายไม่เลิกสูนี่มีใจเป็นกลางมีใจแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความเป็น บอกไม่ถูกอะถ้าจะถามหาคุณธรรมคงไม่ต้องถามหาแล้วนะ ฟ้องกันไปฟ้องกันมาไม่เลิก ทีสูฟ้องกูละสี่ครั้งห้าครั้งกูยังไม่ทำอะไรเลย ทีเนี้ยยังไม่ทำอะไรเลยแค่พี่ทนายเขาออกมาไอหน่อยนึงนี่ท้าสาบงสาบานอย่างนั้นอย่างนี้จะเป็นจะตายแล้วเหมือนจ่าข้างอ่ะเหมือนก็ยังแสดงความข้างออกมาแล้วอาละวาดแล้วยังไม่ทำอะไรเลยพี่โจสวัสดีค่ะฮะอุ้ยกล้วยว่าให้ใครกุมารระโขงแล้วก็กุมารระแคะค่ะถ้าตามโรงพยาบาลนี่อาจจะเป็นกุมารระเวทนะคะแต่ว่าอันนี้มันถ้าเวทก็ต้องเป็นเวทเวทะยอยักษ์กาลันค่ะพี่โจ เนี่ยพี่โจรู้จักกุมารระโขงไหมคะกุมารระโขงกับกุมารระแคะนี่นะคะเป็นตัวสร้างทุกขลาภให้ตัวพ่อค่ะนะกุมารระโขงกับกุมารระแคะนี่อยู่กับใครอยู่กับใครนี่ก็เป็นตัวสร้างทุกขลาภกุมารระแคะนี่เคยมาอยู่กับกล้วยก็สร้างทุกขลาภให้กล้วยค่ะงาบเงินแม่แม่ FC ใจดีของกล้วยไปหมดเลยค่ะพี่เทียนทองหวัดดีค่ะเจ้าวีหวัดดีจ้ะวีรพงศ์มีคนถามหาเธอเนี่ย ฉันก็ตอบว่าไม่รู้ไม่ได้เอาเธอไปเก็บ <laughs> อันนี้เรียกว่าคู่เวรค่ะพี่โจนะสองตัวนี้เรียกว่าคู่เวรค่ะเออเรียกมันได้เลยว่าสองตัวนี้มันคือคู่เวรกุมารละโขงแล้วก็กุมารระแคะนะตัวสร้างความบรรลัยให้ตัวพ่อค่ะไปตรงไหนบรรลัยตรงนั้นนะพี่ คราวนี้แหละกูอยากรู้มึงไปนู่นนะมึงไปศาลที่กรุงเทพแล้ววันที่25วันที่6มึงจะมาทันไหมกูก็อยากรู้อยากรู้นะมึงขับรถเร็วๆล่ะเออหรือมึงจะนั่งเครื่องมาระวังนะมึงไปยื่นบัตรประชาชนนั่งเครื่องเดี๋ยวเขาจะจับเอานะ <laughs> จะจองตั๋วเครื่องบินนะมึงไปยื่นบัตรประชาชนระวังตำรวจด้วยมึงระวังมึงระวังมึงต้องขับรถอย่างเดียวเออขับรถอย่างเดียวมึงอย่าไปยื่นบัตรประชาชนขึ้นเครื่องนะมึงเดี๋ยวมึงจะได้ขึ้นรถตู้เลย